ตลอดเวลาสติฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปตัวมันยุ่งอยู่ที่หัวใจ พอตัว ยุ่งขาดสะบัดบทแล้วอยู่ไหนสบายบทไม่ได้ยุ่งนะได้อะไรกินอะไรสบายหมดนอนยังไงสบายบท ทำท่านเป็นอย่างนั้นนะไอ้ไม่พอไม่พอบีแต่กิเลสอะไรล่ะอันนั้นก็ไม่พอนี่ไม่พออันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีดีเรื่องกิเลสเรื่องธรรมไม่เห็นว่าเลย ปนปือเหลือเกินเรื่องร่างกายนี่อยากให้ดีให้ดีทุกอย่างให้อยู่สะดวกสบายร่างกายหัวใจเป็นไฟ กิเลสเผาอยู่นั้นทำไมไม่ดูนั่นละท่านผู้ปฏิบัติเห็นใบศีลแปดท่านแสดงไว้ว่าอุจจาสยนมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิไม่ให้หลับให้นอน ที่นอนอันสูงและใหญ่ภายในยัดด้วยนู่นแต่สำลีเห็นไหมนั่นมันหมูนอนนอนอย่างนั้น ถ้าผู้มีศีลมีธรรมนอนไม่นอนอย่างนั้น นอนแบบผู้มีศีลมีธรรมสบายหมดไอ้พวกหมูนอนหานอนอย่างนั้นนะ เห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้มันทำเป็นความเพลินเห็นการหลับการนอนดีก็ทำไปหมด ทำเลยก้าวไปออกอะไรก็เพื่อกายเพื่อกายอยู่ดีกินดีหลับนอนดี ส่วนไฟเผาหัวใจอยู่นั้นมันไม่สนใจนี่แหละ มันน่าทุเรศนะนี่ปฏิบัติมาไม่พูดเฉยๆล่ะ <coughs> มันเป็นอยู่ในใจนี่แหละ มันคุ้นกับอะไรโลกอะไร ดูอะไรปั๊บปั๊บ มันจับปุ๊บทะลุไปเลยทะเลย เป็นเหมือนคนใบ้เฉยพูดออกไปนี่เขาดีไม่ดีเขาหาว่าบ้าพูดออกไปเป็นบ้าประโยชน์ เขาจะโกยโทษใส่เขา ทั้งที่ทางนี้เป็นธรรมเขารับธรรมอะไรรับแล้วแต่โทษ มันก็เป็นโทษไปหมดจึงหูหนวกตาบอดเป็นเหมือนคนใบ้ไปที่ไหนดูเอาดูเอาเนี่ยอยู่ในวงวัดของเราควรจะพูดเราก็พูดนะสิไม่พูดอะไรไงเรารับผิดชอบทั่วทั้งวัด เราต้องเนี่ยต้อง อย่าเห็นวัตถุดีกว่าธรรมนะอยู่ยังไงอยู่ได้ หาอย่ามาหามาปรนเปลือในร่างกาย ปรนเปลือหาอะไรไม่มีในธรรมที่พระพุทธเจ้าทรง สั่งสอนให้ปรนเปลือส่วนร่างกาย ที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กินที่อะไรให้รู้ลาฟูฟ้าไม่มีในธรรม มีแต่กิเลส แฝงขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นใหญ่เวลานี้อะไรก็ไม่รู้หลาไม่ใช่ธรรมแล้วเดี๋ยวนี้นั่นแหละกิเลสเวลามันรู้หลาขึ้นมามากมันเหยียบหัวธรรม ปฏิเสธธรรมว่าไม่มีไม่ใช่ธรรม สิ่งที่เป็นธรรมคือกิเลสทั้งกองทั้งกองอะไรอะไรจึงปนปลือกันแต่เรื่องกิเลส ร่างกายนี้แหมทะนุถนอมเอามากทีเดียวไม่ให้อะไรแตะได้ การอยู่ก็อันนี้ไม่อร่อยอันนั้นไม่อร่อยหามาให้อร่อย ให้อร่อยลิ้นอร่อยปาก ทำเผ็ดร้อนขนาดไหนกิเลสเผาอยู่นั้นไม่ดูนะ การอยู่การกินการหลับการนอนให้ปรนเปรอกันให้พอให้พอมีแต่เรื่องกิเลสทางนั้นพูดแล้วสลดสังเวชนะ ผู้ที่มี ประสงค์ธรรมในใจถ้าไม่ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ยิ่งมีธรรมภายในใจตั้งแต่ความสงบเยือกเย็นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วท่านจะปัดหมดสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งถึงขั้นพอดีอะไรขัดกับธรรมดูหมด เมื่อธรรมเป็นของพอดีพอดีอย่างเลิศเลยนะไม่ใช่พอดีธรรมดา มันมาขัดกับธรรมอะไรอะไรปัดออกปัดออกปัดออกทันทีทันที อันนี้โลกไอ้สิ่งที่ขวางธรรมนะ โลกชอบเพราะเป็นโลกกิเลสชอบอย่างนั้น เรื่องธรรมกิเลสไม่ชอบผู้ปฏิบัติธรรมก็หลงกลในกิเลสกิเลสไม่พาชอบก็ไม่ชอบ อยู่ในปนปือแต่เรื่องร่างกาย ปนปือเหลือประมาณจิตใจแห้งผางผากเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของด้วยการชำระสสางจิตกิเลสที่อยู่ในจิตให้เบาบางไปบ้างแต่เจ้าของไม่สนใจนี่นะ <coughs> พากันพิจารณานะ แค่ก็ยากลำบากเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะแก่แล้วพูดอย่างนี้เสียงมัน <coughs> ลั่นออกฟังหูก็ทนเอาทนพูด ให้ผู้ฟังทั้งหลายพิจารณา <coughs> ใจนี้เลิศเลยสุดยอดนะขออบรมให้ดีนะใจ เดี๋ยวนี้ถูกเหยียบย่ำทำลายอยู่ด้วยอำนาจของกิเลส มีแต่กิเลสเลิศเลยในหัวใจสัตว์หลงไปตามกิเลส ไม่มีใครลืมได้รู้เนื้อรู้ทุกตัวนะ ท่านผู้รู้ธรรมเห็นธรรมท่านถ้าจะพูดภาษาโลกท่านหัวเราะวัจคำ หัวเราะโลกที่มันเป็นบ้ากัน ทั่วโลกดินแดน จะทำจะพูดว่าอะไรทำจะไปกระทบกระเทือนใคร รู้เหมือนไม่รู้เห็นไม่เห็นเฉยอยู่งั้นนะถ้าใครเข้ามาเกี่ยวข้องควรจะนำสั่งสอนหนักเบามากน้อยท่านก็สอนไปถ้าใครไม่มาเกี่ยวท่านก็ไม่สนใจเพราะท่านพอแล้วในธรรมพอธรรมนี่ในหัวใจแล้ว พากันตั้งใจปฏิบัตินะ อย่าปนปืนนางนาร่างกาย ไปที่ใดปนปืนเหลือประมาณอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีก็แล้วนะ มาอันนี้จะเอาโลกเข้ามาเหยียบหัวธรรมนะ เอาเรื่อง วัตถุภายนอกเข้ามาเหยียบหัวธรรมนะต่อไปนี่เดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วเห็นอยู่แล้วนะ จะเอาวัตถุเป็นเรื่องของกิเลสมาเหยียบหัว ผู้ปฏิบัติธรรมให้แหลกเหลวไปตามๆกันหมดนะให้พระกจำโอ้เลอะเทอะมากวัดป่าบ้านตาดเวลานี้เลอะเทอะมากที่สุดสำหรับพระเราก็ไม่ได้เต้าตีท่านท่านดีตลอด พระล่ะส่วนทางด้านอีกนั่นที่มาจากแบบ อะไร โลกไหนต่อโลกไหนทิศใดทางใดทิศใดไม่รู้เข้ามาผสมกัน ทั้งตดทั้งขี้ผสมกันแล้วก็เป็นส้วมเป็นฐานหมดเลย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นดีนะ อยู่ยังไงบ้างไรมาอยู่มากินมานอนเฉยๆก็มีเยอะอยู่ในนั้นนะมันไม่สนใจได้อัตได้ทำนะอีกจากนั้นมันทะเลาะกันก็มีนั่น แต่มันไม่ได้แสดงมาถึงเราเพราะเหตุไร ถ้าแสดงมาถึงเราเรื่องทะเลาะแล้วจะได้ออกทันที ไม่เราไม่ชำระ <coughs> ถ้าลงได้ทะเลาะกันแล้วขั้นนี้ขั้นสุดยอดแล้วเอาไว้ไม่ได้แล้ว ตัดทันทีออกทันทีเพราะมันจึงไม่กล้ามาแสดงให้เราเห็นนะสิ เห็นก็เอาจริงเอาจังนี่ เอาละวันนี้พอนะพอสมควรแล้ว เอาพระจะเลิกกันก็เลิกกันได้แล้วเหนื่อยอ่ะ นี่ออกหู พูดอะไรออกหู มีอะไรอีกล่ะ แล้ว ดร.โคก็จะแนะนำยังไงก็ให้นำนะ ดร.โคก็ มีเท่านั้น เอากราบอ่ะพอ โอ้ จะว่า จะว่ามา หู ออกทาง เบีย เก็บ เสือเก็บทอด พวกนี้เขาจะมาไม่น่าจะอยู่โอกาสของเขาเขาจะมาที่เรา พวกเราก็ไปกัน ไปวางไว้นะ